สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้เราพาท่านผู้ชมมาดูอาชีพของแม่บ้านนะฮะเป็นอาชีพที่อยู่ในบ้านก็มีคนเอาเงินมาให้อ่ะตอนนี้ หนูยาเนี่ยเขามาทำที่ข้าง ถนนบริเวณหลังเทคนิคอุดรนะคะ เยื้องๆกับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุดรธานีเนี่ยเส้นบ้านห้วยถนนเส้นนี้อะไรอ่ะ ถนนอะไรจ๊ะ
พลพิสัย
อ๋อถนนพลวิสัยอุดรเนี่ยนะคะ ถนนพลวิสัยหลังเทคนิค เยื้องๆกับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุดรธานีนะคะสหกรณ์ออมทรัพย์ครูก็อยู่ตึกนู้นค่ะตึกสูงๆน่ะนะฮะ แล้วรถก็จะประจำอยู่เนี่ยนะฮะถ้าใครมาก็จะเห็นรถจอดประจำเลยค่ะแล้วนี่ตรงนี้ ร่มรื่นมากนะคะ มันเป็นอาชีพอิสระนะคะวันวันหนึ่งก็ได้หลายตังค์นะคือมากกว่ารายวันก็แล้วกันอ่ะเพราะนั้นใครสนใจอาชีพนี้นะคะ
อย่ารถสรรพากรมานะ
รับปะเปลี่ยนซิป ตัดต่อกางเกงทำขาเดฟเปลี่ยนยางยืดนะคะอยู่เบอร์โทรนะคะ 0810546909 นะคะก็พอได้เลี้ยงครอบครัวนะคะก็ไม่ได้ร่ำรวยล่ะนะคะแต่อยากประชาสัมพันธ์ว่าเขาทำดีมีฝีมือไงลูกค้าเขาเยอะมากนะคะเนี่ยไม่ใช่คุยนะเนี่ยดูที่เนี่ยกองบัลลุ่มเลยเนี่ยทั้งในกล่องทั้งในกับพื้นเห็นไหมฮะลูกค้าเขาจะมาทำกับเขาประจำอันนี้ก็มาทำตลอดนะคะ เนี่ย เสื้อผ้าเยอะมากลูกค้ามาทีละ5ตัว10ตัวเป็นตะกร้าเนี่ยนะคะเขาทำเร็วนะคะเขาทำเร็วอัธยาศัยดีด้วยนะคะพูดจาดีนะคะเป็นกันเองกับลูกค้านะคะเพราะนั้นใครสนใจก็มานะคะอันนี้อยู่อุดรนะเนี่ยใครมีเสื้อผ้าเก่าๆหรือซื้อมาใส่ไม่ได้ก็มาแปลงเนี่ยโอเคเลย
แต่ต้องซักก่อนนะคะเพราะเราทำงาน
ต้องซักก่อนนะแม่ค้าบอกต้องซักก่อนเดี๋ยวช่างเย็บบอกต้องซักก่อนเดี๋ยวเป็นลมเดี๋ยวเป็นลมตายนะฮะเพราะนั้นก็ต้องซักมาก่อนนะคะ โอเคนะคะใครสนใจก็อย่าลืมนะคะมาสนับสนุนการอาชีพหรือใครอยากมาเรียนรู้ก็มานั่งดูเอาอ่ะแม่ค้าบอก ไม่รู้จะสอนยังไงอันนี้ถ้ามีความสนใจนะคะก็มาดู มาเรียนรู้นะอาจจะหยุดพักลักจำเนี่ยก็ได้นะคะไม่ได้อะไรเท่าไหร่นะคะเพราะอาชีพนี้มันต้องรักจริงๆนะ มันต้องรักจริงๆมันถึงจะทำได้ไงเห็นไหมเขาทำก็รายได้พอได้เลี้ยงครอบครัวนี่แหละนะส่งลูกส่งเต้าเรียนหนังสือหนังหาสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะคะอาชีพใหม่อาชีพอิสระโอเคนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ